โอ้โห เช้านี้นะครับผม หอมอีกแล้ว โอ้โห
โอ๊ะไปช่วยหยิบน้ำตาลให้หน่อย
น้ำตาลพี่นุชข้างในเด้อน้ำตาล
น้ำตาลทานไม่ได้
โอ้โห เช้านี้หอมอีกแล้ว อือหือ
ยังไงหอมไหม
หอม โอ้โห ใส่กุ้งไปก่อนเลย
อืม
ใส่สวยอ่ะ
อืม
จะใส่ได้เหรอ
ได้มีตัวใหญ่พี่นัทตัวใหญ่
ผมดำพร้อมมื้อนี้
ตัวใหญ่พี่นัทตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก
ไม่เข้าตาค่อย
พี่นัท
อื้อหือ
เว้ยคุณ
กลิ่นมันแรงเนาะอันนี้เนาะ
อืม
โอ้โหวันนี้เชฟ
มันแรงเนี่ยอันเนี้ย
ไฟกระทะมันแห้งนะตัวนี้เลย
เทียบกับท่าแดก
โอ้ย
อ่ะโก๊กอยู่นี่บ้าง
โอ้โห
นี่มี
เสิร์ฟโค้กด้วย
เกือบโค้กเกือบโค้กเกือบโค้ก
มันมีหยังมาเนาะวันนี้เนาะ
มีเลขสไนอะไรวะเนี่ย
นี่เรียกสนาย
อืม
ค่อยจะเสีย
บอมาเนี่ยโอ้ยอัน
แปลกๆ
ค่อยจะเสียเงินอีกวะ
เพิ่นอุตส่าห์ไปซื้ออัน ของที่อยากได้เนาะ
อ
ไอ้เปิดืน้ำหน่อยดิ
ม
เอากดไปแล้วใส่ใส่ตัวนี้
มีน้ำบ่ไอ้มีน้ำบ่ในนั้นอ่ะ ขอน้ำหน่อย
น้ำกินเหรอ
ไม่ไม่ใช่ใส่เนี่ย
อ๋ออืม
มีบ่มีจะขวดบ่ไม่แห้ง
อืม
อ่ะใส่
ตาเทียเทียเจ้า
ใส่มา นิดนึง
พอปะ
ใส่น้ำตาลเยอะๆไอ้หน่อยน้ำอ่ะหน่อยนึง
พอแล้วพอแล้ว อืม
อืมอ่ะใส่ให้แห้ง
เทียบยังใส่ลูกน้อง
อืม
ใช้ลูกน้อง
ยางมาปั๊บใส่ข่อยปั๊บเลยเฮ้ยข่อยอยุตังดวนกับผู้ใดกันยืนอยู่นี่ก็บ่ใส่เนาะก็ข่อยยางมาใส่ปั๊บเลย
อืม อืม อืม
โอ้ยกระทะนี่มันเอาใจยากด้วยเนี่ย
โอ้แห้งนะกระทะนี่
แห้ง
อือหืออ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เบียร์ชิม เสร็จแล้ว
ห่วยคือเร็วแท้
เร็วดิ
เดี๋ยวชิมก่อนสิล่ะ
เอาเถอะ
โอ้ให้ได้เบียร์ชิม
เอาน้ำตาลอีกวะ
รอแล้ว อือหือ ได้หาเผ็ด
เป็นไง
เผ็ด
เผ็ด
รสชาติจวดจ้าเข้มข้น อร่อย
อะไรนะ
อืม สุดยอดมากเลย
มาเร็ว เตรียมตัวกินข้าวเร็ว
ทุกคน เตรียมตัวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวไปอาบน้ำไปทำงาน
เตรียมตัวกินข้าว พร้อมเดินทาง อืม ว้าว
ตรวจไหม
จวด ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิอื้อหื ม
รวดไหม
ว้าวนกโหลดแล้วเหรอไงนก
อืม
เสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเขาออกกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดงว้าว ตักเลย
ผักพริกแกงกุ้งใส่ถั่ว
โอ้ โห อื้อหืออื้อหือโอ้โหลมหนาวหนาว
แล้วคุณกินแล้วคุณจะติดใจ ใช่ กินเผ็ดเผ็ด
โอ้โห
ส่วงๆอ่ะ
ว้าวไม่ต้องตำหรอกกินอาหารไทยนะวันนี้
อืม อืม
อือหือสวัสดีครับอยู่แล้ว พอละวันนี้ พอละแค่นี้แหละ
จวด
อืมเรียบร้อย
มา เรียบร้อย
กินข้าวกันครับทุกคน
มา มา
กินข้าวได้บ่ไง
เริ่มเรียกเลย
เบียร์ล่างโต๊ะแล้วเขาห้องหุงอ่ะนะ
โอเค
ไปมา
ร้อย
อืม
เรียบร้อยกินข้าวลุยงาน
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
ข้าวแล้วไปทำงาน
มาเด้อนะครับนี่
ข้าวเสร็จแล้วไปทำงาน
เอาเอา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับข้าวนี้ก็เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ